มาดูเรื่องการงานกันก่อนเป็นไพ่พระแม่ธรณีนะครับการงานเนี่ยนะครับเป็นการ ฟันฝ่าปัญหาอุปสรรคต่างๆนะครับอย่างเด็ดเดี่ยวนะครับอย่างมั่นคงอย่างเข้มแข็งแล้วก็จะเอาชนะเรื่องของการงานที่วุ่นวายไปได้นะครับจะผ่านพ้นไปได้แล้วก็จะพบกับความสำเร็จแล้วก็ความโดดเด่นด้วยครับในหน้าที่การงานที่ทำอยู่มาต่อกันที่เรื่องการเงินกันบ้างนะครับ เป็นไพ่พระแม่อุมานะครับกำลังคิดแสวงหาเกี่ยวกับเรื่องการหาเงินการหารายได้เสริมหรือว่าการเจรจาตกลงคิดเกี่ยวกับธุรกิจการค้าใหม่ๆเข้ามาก็ได้นะครับเป็นไพ่แห่งการปรารถนาเรื่องเงินการแสวงหาเงินนั่นเองครับแล้วก็จะได้มาด้วยนะครับ ถัดมานะครับเป็นเรื่องของ ความรักกันบ้างนะครับเป็นไพ่เทพพระศุกร์นะครับต้องบอกว่าเป็นดาวแห่งความมีเสน่ห์นะครับหรือว่าการประสบความสำเร็จความสุขใจในเรื่องของความรัก การมีคนแวดล้อมแน่นอนมีคนเข้ามา พบปะพูดคุยนะครับเป็นที่ปรึกษาหารือพูดคุยกันได้อย่างสุขกายสบายใจหรือพากันไปงานเลี้ยงงานสังสรรค์ไปเที่ยวไปทานข้าวด้วยกันก็ได้เหมือนกันนะครับถือว่ามีความสุขในเรื่องความรักเป็นอย่างดีมาต่อที่วันอังคารกันครับ มีไพ่พระแม่คงคาขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นคนที่เกิดในวันอังคารนะครับจะทำงานไปในเชิงการช่วยเหลือบุคคลรอบข้างช่วยเหลือองค์กรช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานนะครับหรือว่ามีเกณฑ์ที่จะต้องช่วยเหลือใครก็ตามนะครับที่มาร้องขอเราในวันนี้นะครับส่วนใหญ่จะเน้นแบบงานสบายๆไม่ยุ่งยากลำบากวุ่นวายนักนะครับจะเน้นเรื่องของการช่วยเหลือและการเสียสละครับถัดมาก็จะเป็นเรื่องของการเงินกันบ้าง การเงินมีไพ่เท้าทัตรสต้องบอกว่ามีโชคมีลาภนะครับอาจจะมีโชคลาภแบบฟลุกๆเข้ามาการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอะไรต่างๆเนี่ยก็อาจจะได้ผลดีเข้ามาก็ได้บางท่านอาจจะมีโชคลาภหรือลาภลอยมีคนหยิบยื่นเข้ามาให้ซึ่งสิ่งของของฝากข้าวของเงินทองก็ได้เหมือนกันครับเป็นว่ามีโชคดีเรื่องเงินตามมานะครับในวันพุธที่หนึ่งตุลาคมถัดมาจะเป็นเรื่องของความรัก ความรักขึ้นไพ่พระโคนนทินะครับความรักหมายถึงความอดทนกันนะครับอดทนรอคนรักก็ได้หรือว่าอดทนระหว่างคนรักก็ได้อาจจะมีเรื่องที่ไม่ถูกใจเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะก็อดทนประคับประคองประนีประนอมกันไปครับ ถัดมานะครับเป็นวันพุธนะครับ วันพุธเรื่องการงานมีไพ่พระอินทร์ขึ้นมากำกับเพราะฉะนั้นเรื่องของการงานจะเน้นไปในเชิงการบริหารจัดการได้อย่างมีระบบแบบแผนและมีประสิทธิภาพครับงานที่อยู่ในตารางเวลาต่างๆสมุดนัดหมายงานต่างๆงานที่ต้องติดต่อกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหน่วยงานใดๆก็ตามเนี่ยก็จะพบกับความสำเร็จเรื่องทางการค้าธุรกิจก็มีข่าวดีเข้ามาด้วยครับ มาต่อกันที่เรื่องของการเงิน มีไพ่พญาพาลีจับปูทศกัณฐ์นะครับการเงินอึดอัดหน่อยนะครับเขาบอกว่าจะตกอยู่ในสภาวะหรือว่าตกอยู่ในสถานการณ์ที่ถูกกดดันต้องแสวงหาทางออกเกี่ยวกับปัญหาทางการเงินหรือว่าต้องหมุนเงินก็ได้เหมือนกันนะครับอาจจะติดติดขัดขัดนิดนึงนะครับต้องหาทางออกอย่างเร่งด่วน มาต่อกันที่เรื่องของความรักกันบ้าง ความรักมีไพ่หนุมานนะครับมันจะหมายถึงคนที่ เป็นนักสร้างเสน่ห์นะครับทั้งชายทั้งหญิงเนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นนักสร้างเสน่ห์นักบริหารเสน่ห์นะครับอยากรู้ว่าตัวเราเนี่ยจะโดดเด่นและมีเสน่ห์ไหมหรือในอีกในหนึ่งเนี่ยการใช้ชีวิตประจำวันบุคลิกท่าทางลักษณะของเราอาจจะเป็นเสน่ห์ที่ต้องตาต้องใจของคนรอบข้างก็ได้ทั้งคนที่มีแฟนแล้วก็ตามหรือว่าคนที่ยังโสดอยู่นะครับวันนี้จะเป็นวันดีวันหนึ่งในการบริหารเสน่ห์แล้วก็จะมีคนชื่นชมเราด้วยครับ แต่คนที่มีแฟนแล้วก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับในเรื่องของ พวกกิ๊กพวกอะไรพวกนี้นะครับก็อาจจะมีเข้ามาบ้างเหมือนกัน
ตามวันพฤหัสค่ะ
นะครับ มาต่อกันที่วันถัดมาครับเป็นวันพฤหัสบดีนะครับมีไพ่พระพิรุณนะฮะ ขึ้นมานำในเรื่องของการงาน เรื่องการงานของคนวันพฤหัสเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่ามันจะเน้นเรื่องของการใช้ความคิดนะครับความคิดในที่นี้ไม่ใช่เป็นความคิดแบบกดดันบีบคั้นหาทางออกเป็นความคิดแบบความคิดสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นหรือว่าคิดเรื่องงานคิดเรื่องออกแบบสร้างสรรค์ผลงานวันถัดๆมาต่อไปในอนาคตนะครับจะไม่ได้คิดแบบเครียดจะคิดแบบค่อยๆเป็นค่อยไปสบายๆนะครับแล้วก็ถือว่าความคิดเนี่ยมันจะได้ผลดี หลาย เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยเพราะว่ามันเป็นความคิดที่แบบสบายใจไม่ได้เครียดไม่ได้กดดันนะครับ ปัญหาต่างๆเรื่องงานก็จะมีทางออกนั่นเองการวางแผนงานต่างๆก็จะผ่านพ้นไปได้ ด้วยดี มาต่อที่เรื่องการเงินครับ มีไพ่กุมารทองนะครับต้องบอกว่าเรื่องการเงินเนี่ย อาจจะใช้จ่ายไปกับเรื่องไม่เป็นเรื่องนะฮะหรือว่าเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ใช้จ่ายกับเรื่องปลีกย่อยไร้สาระเรื่องกินเที่ยวเตะอะไรต่างๆเรื่องที่ไม่ควรจะเสียนะครับก็ต้องระมัดระวังเรื่องเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายนะครับหรือว่าการเที่ยวเตะเพื่อนฝูงสังคมด้วยนะครับแต่โดยภาพรวมแล้วก็ยังพอมีอยู่ครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้มีเหลือมากเป็นกอบเป็นกำแต่ก็ยังพอหมุนเวียนใช้จ่ายไปได้ในวันนี้ครับ มาต่อกันที่เรื่องของความรักนะครับ มีไพ่เทพพระหัสบดีขึ้นมานะครับ ใบนี้นะครับจะมีคุณประโยชน์ในเรื่องของความรักที่มั่นคงคนที่มีแฟนแล้วมีคู่รักแล้วแต่งงานแล้วเนี่ยจะมีความรักที่มั่นคงปรึกษาหารือช่วยกันสร้างฐานะนะครับหรือว่าช่วยกันทำมาหากินนั่นเองนะครับปรึกษากันเรื่องงานก็ได้เหมือนกันส่วนคนที่ยังโสดอยู่ก็จะได้คนที่มีลักษณะของความเป็นผู้ใหญ่อาจจะเป็นความรักแบบพ่อแม่ก็ได้ญาติผู้ใหญ่ก็ได้หรือเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องอะไรก็ได้ที่จะแนะนำสิ่งดีๆให้กับเรานะครับ ถือว่าดีเหมือนกันนะครับในเรื่องของความรัก มาต่อที่วันถัดมาคือวันศุกร์ครับ
คืนเค้าท์ดาวน์
วันศุกร์นะครับจะมีไพ่พระเทวฤาษีในเรื่องของการงานนะฮะการงานเนี่ยเป็นการทำงานร่วมกับบุคคลอื่นได้เป็นอย่างดีการได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนร่วมงานและเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอย่างดีทีเดียวครับงานจึงพบกับความสำเร็จนะครับส่วนเรื่องของการเงินนะครับเป็นใบถัดมา การเงินมีไพ่พญาราชสีห์ครับกำลังคิดแสวงหาเสี่ยงโชคเผชิญโชคอยากได้เงินเป็นกอบเป็นกำหรือว่าอยากเสี่ยงดวงนั่นเองนะครับอยากจะลงทุนทำอะไรใหม่ๆก็ได้นะครับแต่ต้องระมัดระวังอย่าเสี่ยงมากจนเกินไปนะครับ โดยภาพรวมในวันนี้เนี่ยเงินมีสภาพคล่องที่ดีมากนะครับแค่เตือนว่าอย่าใจป้ำอย่าใช้เงินเสี่ยงเกินไปหรือว่าหมดไปกับสิ่งของหรูหราฟุ่มเฟือยแค่นั้นเองครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นเรื่องของความรัก ความไม่เที่ยงมันหมายถึงจิตใจที่ยังโลเลผันแปรแปร แปรเปลี่ยนแปรปรวนได้อยู่เสมอความรักก็ยังไม่มีอะไรแน่แท้แน่นอนนั่นเองครับจิตใจยังพะวงยังสับสนลังเลหรือว่าคิดในอนาคตที่ยังมาไม่ถึงก็ได้นะครับทางที่ดีตอนนี้ก็มีสติอยู่กับตัวเองอย่าเพิ่งคิดอะไรมากครับ ค่อยๆแก้ไขปัจจุบันไปทำปัญหาเฉพาะหน้าให้คลี่คลายไปก่อนนะครับใครมีปัญหาอะไรคนรักก็ค่อยๆเคลียร์ค่อยๆแก้กันไปนะครับ มาต่อที่วันเสาร์กันบ้าง มีไพ่พระนารายณ์บรรทมสินธุ์นะครับเป็นไพ่ของการพักผ่อนนอนหลับหรือว่าไพ่แบบขี้เกียจทำงานไม่ค่อยอยากทำงานพักงานไว้ดองงานเอาไว้อย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ ระมัดระวังนิดนึงเผื่อมีงานสำคัญงานเร่งด่วนเข้ามานะครับก็อย่านิ่งนอนใจหรือชะล่าใจจนเกินไปนะครับการค้าธุรกิจต่างๆก็ให้พอค้าขายได้แบบปานกลางครับ มาต่อที่เรื่องการเงิน มีมีไพ่พระพิฆเนศทรงหนูเข้ามาต้องบอกว่าเป็นไพ่ที่ดีมากนะครับในการลงทุนทำการค้าธุรกิจการเสี่ยงโชคและการเดินทางแสวงหาโชคติดต่อเรื่องการงานด้วยครับต้องบอกว่าจะหาเงินได้ดีได้คล่องมีเงินเข้ามาแต่คนที่จะไปเซ็นสัญญากันเซ็นสัญญากู้ยืมเงินสัญญาทางธุรกิจอะไรต่างๆก็ต้องระมัดระวังเรื่องของสัญญาทางการเงินด้วยครับ มาต่อกันที่เรื่องของความรัก ไพ่ท้าวธตรฐนะครับเป็นความรักที่สมหวังความรักที่ราบรื่นความรักที่มีความสุขกายสุขใจเข้ามานั่นเองนะครับทั้งคนที่ยังโสดอยู่และคนที่มีคู่รักแล้วนะครับหัวใจก็จะเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขสมหวังนั่นเองนะครับ มาต่อกันที่วันถัดมาคือวันอาทิตย์ มีไพ่พระนารายณ์ทรงสุบรรณนะครับจะมีการทำงานที่เครียดนะครับการทำงานที่มีความวิตกกังวลถูกกดดันถูกบีบคั้นหรือว่าเร่งรัดเข้ามาจากคนที่มีอำนาจเหนือกว่าทั้งผู้ใหญ่และเจ้านายเป็นต้นส่วนคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจการค้าส่วนตัวนะครับระมัดระวังเรื่องเกี่ยวกับเอกสารทางธุรกิจบัญชีการเงินต่างๆหรือว่ามีปัญหากับคู่ค้าก็ได้เหมือนกันนะครับ มาตอนที่เรื่องของการเงิน ใบถัดมานะครับเป็นไพ่พระเกศมงคลนะครับเป็นไพ่แห่งความสำเร็จเรื่องของการเงินหรือว่าเป็นไพ่แห่งเทพประทานพรให้กับคนที่มีคุณงามความดีคนที่สร้างคุณงามความดีเพราะฉะนั้นใครสร้างสิ่งที่ดีๆไว้ก่อนหน้านี้ก็จะได้รับผลดีเรื่องการเงินแต่กลับกันใครสร้างเรื่องไม่ดีไม่งามไว้ทางการเงินนะครับก็จะได้รับผลไม่ดีในวันนี้จะเห็นผลด้วยครับ มาที่เรื่องของความรักกันบ้าง มีไพ่ไกรทองปราบชลวันเป็นไพ่แห่งการทะเลาะเบาะแว้งความขัดแย้งกันกับคู่รักกับคนใกล้ชิดยังไงก็ต้องระมัดระมัดระวังเรื่องของอารมณ์นะครับเรื่องของความขัดแย้งและคำพูดคำจาที่จะพูดไปในเชิงเหน็บแนมประชดประชันด่าทอกันด้วยอารมณ์ที่ร้อนแรงครับต้องระมัดระวังทั้งคนรักและคนใกล้ชิดเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับกับความขัดแย้งที่จะตามมา